อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจทีมงานมหาเฮงนะคะมหาเฮงมวลซืนมหาเฮงผ้ามวล บ่าวอีสานผ้าเฮง ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook น้องใจแฟนเพจเจี๊ยบหนึ่งหกหา Channel พบเจอกันอีกแล้วสำหรับตามแนวทางต่างๆ คลิปนี้นะจะพามาตามแนวทางลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องอ่า สิได้ หาแนวทาง เด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่สี่ วันที่สี่กันยาที่ผ่านมาเนาะออกอ่าสี่ตัว หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด อ่าชิวเจียดพี่น้องนะคำอันละแต้ม เอฟ ซี กระโทษมาเสียดายหลาย อ่ะมือนี้ตามให้แล้วสำหรับแนวทางของเซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นกะย้ำเหมือนเดิมนะคะทุกๆตัวเลขไม่มีใครรู้จะออกตัวไหนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเซียนขาดปัดเพิ่นก็คิด สูตร ทางเดินของตัวเลข ฝาก เอฟ ซี เฮา แล้วก็วันนี้คลิปนี้เนาะก็จะมีสอง สองท่าน ก็คือแนวทางของลาวขาดปัด แล้วก็ฝากเข้ามาแล้วของลาวปู่บุญมีนะคะ ปู่ว่าเสียดายหลายหนึ่งหนึ่งบ่ได้ให้เกียบเอ้ยเนาะ ก็เลยเอาเอามาฝากให้เพิ่นไปยังค่ะปู่เพิ่นออกจันทร์พุธศุกร์พุ่นน่ะอ่าทีมงานมาเองก็เลยขอมาแล้วนะคะสำหรับอ่าแนวทางของปู่บุญมีนะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจนะคะ อ่าผิดตกยังไงกะต้องขอโทษขออภัยด้วยบางทีบางวันก็อู้เจ้าคือมาซาคักแท้บางเทื่อเจ้าก็มาตะเว้นเว้น อ่ามันก็แล้วแต่พี่น้องนะมันก็แล้วแต่มันจะบ่ได้ลงเวลาเดียวกันเป๊ะ หลายแต่ละคนบางคนก็รอบางคนก็เอาละมือก็มาไว้บางเทื่อมาไว้หลายก็ลืมบางที่ก็มาหมอก็มอคักอีหลี <laughs> พอเวลามันบ่ มันบ่ได้กันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะวันนี้ก็เอามาฝากแล้วสำหรับ อ่าแนวทางลาวขาดปัดแล้วก็ของ ลาวปู่บุญมีด้วยนะคะ อ่าสำหรับ มาเมืองของลาวขาดปัดก่อนเนาะพี่น้องเนาะลาวขาดปัด ให้มามือนี้ก็คือเก่า เช่นเคยเหมือนเดิมห้าหกคู่ ห้าหกคู่แต่ว่าเซียนเพิ่นก็จะ เพิ่นก็จะวงให้อยู่เพิ่นจะวงให้สองคู่ สำหรับ ลาวขาดปัด อ่าเพิ่นให้มา ให้มาหกคู่ แล้วก็ย้ำกับอ่าเทียบหนึ่งหกหาว่า แปดหลักร้อย ก็หมายถึงว่าผู้ใดอยากได้หลักร้อย ก็เอาแปด มาใส่ อันนี้สูตรเพิ่นนี่นี่สูตรเพิ่นแปดหลักร้อยแต่ว่าบ่มากเพิ่นเป็นหยังเนาะเนาะแอดมินเจ็บก็เลย อ่าห้อยแปดไว้ข้างหน้าตัวน้อยๆเนาะผู้ใดบ่มักก็คือจับคู่ให้แล้ว เพิ่นจับมาให้หกคู่หกหาง หกคู่หกหาง วงกลมสอง สองคู่เด้อสำหรับเสี้ยนขาดปัด แปดหลักร้อยผู้ใดถามหาเอ้เพิ่นว่ามีชุดสามตัวบ่ก็คือก็เอาแปดมาใส่ในชุดจับคู่ที่แอดเจี๊ยบจะให้นี่นะ อ่า ส่วนมากเด่นแปด อืม เพิ่นจับคู่มาให้หกคู่ อีหยังแน่นี่ มีศูนย์แปด หนึ่งสี่ ห้าแปดห้าสี่ เจ็ดแปดเจ็ดสี่ ก็หมายถึงว่าผู้ใดที่อ่าจะตามหลักร้อยเพิ่นก็จะเป็นแปดศูนย์แปดอย่างเงี้ย แปดหนึ่งสี่อ้าวตรง คล้ายๆกับทะเบียนรถข่อยตัวนี้แปดหนึ่งสี่นี่ อ่ามักบ่ล่ะพี่น้องนะแปดห้าแปดอย่างเงี้ยแปดห้าสี่แต่ว่าตัวเด่นของเพิ่นที่เพิ่นวงกลมนี่คือเจ็ดแปดกับเจ็ดสี่ สำหรับสูตรทางเดินของเพิ่นนี่ก็จะเป็นถ้าใครจะเด่นตามเซียนขาดปัดก็คือแปดเจ็ดแปด นะแล้วก็แปดเจ็ดสี่ อ่าจะประมาณนี้พี่น้อง อ่า นะ เป็น แนวทางหลายคู่ดอกพี่น้องนี่ เนาะเจียมหนึ่งหกขาวง ไม่ให้คือเจ็ดแปดกับเจ็ดสี่ อ่านะ นะคะเจ็ดแปดกับเจ็ดสี่เห็นว่าพี่น้อง ผู้ใดมัก หลักร้อยที่เพิ่นที่เพิ่นว่านี่คือแปดหลักร้อยนี่ ก็เลยจะห้อยแปดไว้ด้านหน้าตัวน้อยๆ อ่ะแคปภาพเลยนะคะ แคปภาพเลยพี่น้องเด้อติดตามได้ทางทีมงานมหาเฮงนะคะ อ่า แม้แต่แผ่นกระดาษเพิ่นก็กอบของข่อยไปพี่น้องอ่า นะเอา เซียนขาดปัด หรือว่าลาวขาดปัด เอาง่ายๆผู้ใดงบหน่อย ใครงบน้อยก็เจ็ดแปดกับเจ็ดสี่ถ้าเพิ่นได้ลุ้นเรากับบ่เนี่ยพี่น้องอาจจะบ่มาต้องเพิ่น มันเนี่ยอาจจะแตกนะ <laughs> รอติดตามไปด้วยกัน นะสำหรับหาลาวขาดปัด เจ็ดแปดกับเจ็ดสี่เป็นตัวเด่นถ้าสามตัวก็แปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดสี่ กูได้โบสามตัวครับเอาชุดสองตัวเนาะแอดยับจะเจ็ดแปดเจ็ดสี่แหละพี่น้องนะคะ อ่ะก็ขอบคุณแนวทางจากเซียนขาดปัดเพิ่นหลายๆเอามาต่อกันที่แนวทางของลาวปู่บุญมีเด้อ อ่าเมื่อนั้นเพิ่นก็ส่งมาให้ทางทีมงานนี่ดอกอ่าหนึ่งหนึ่ง แอดเจี๊ยบเห็นแวบๆเนาะ ปู่ก็เสียดายหลายปู่ว่าก็เลยเอ้าเมื่อนี้ก็พอดีอ่าทีมงานเดินทางไปตามแนวทางรัฐบาลไทยของปู่ปู่ก็เลย เมตตาส่งมาให้นะพี่น้องเนาะสำหรับ แนวทางนี้ของปู่บุญมีนะ ให้ว่า ให้ว่าชุดเดียวแล้วแต่ใครจะตัดแบบไหนแล้วแต่ใครจะตัดแบบไหนแต่ว่า ปู่ส่งมาให้นี่เป็นเลข สี่ตัว เป็นเลขสี่ตัวนะ แต่ เอฟ ซี จะหมุนไปแบบใดแต่เจ๊ก็ จับคู่ให้อยู่ดอกก็จะตัดอยู่ในชุดนั้นแหละสี่ตัวที่ว่านี้ก็จะมีเก้าศูนย์สี่ห้านะให้จะจับแบบใดก็จับเก้าศูนย์สี่ห้า สามตัวแอดเจี๊ยบตัดออกมากับศูนย์สี่ห้า อ่านะเอาก่อนที่ให้มึงพี่น้อง แต่ว่าปูส่งมาให้ คือเก้าศูนย์ สี่ห้า เจ็บหนึ่งหกห้าก็เลยวงไปที่เก้าศูนย์เพราะว่าเป็นคู่หน้าไง <laughs> แล้วก็สี่ห้า อันนี้เจี๊ยบวงเด้อพี่น้องเด้ออ่าถ้าอันใดเพิ่นวงก็จะบอกอันนี้นี่ที่เพิ่นให้มานะ ปู่ให้มาแบบนี้เก้าศูนย์สี่ห้า ไอ้จะตัดแบบใดก็ตัดนี่เจี๊ยบจัดให้นะคะจับคู่ให้มึงเอาข้าวพี่น้อง แล้วแต่ เอฟ ซี ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง บ่หลายคู่ดอกของปู่ก็ได้นี่ที่เพิ่นเด่นๆมามีแค่นี้เพื่อมีโชคมีหมาน้ำกัน เนาะค่ะเนาะ อ่าไม่ได้ไปตาม นานแล้วปู่ก็ส่งมาให้ดอกปิ้งแป้งปิ้งแป้งอยู่พี่น้องบ่พอจะได้อันทำคลิป บางที่ข่อยก็ บ่ว่าง <laughs> มื้อนี้ก็เลยฟ้าวลงซะนะ เลยฟ้าวลงไปให้ เพื่อ เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามอยู่นี่พี่น้องชุดเต็มนะที่ปู่ให้มาเก้าศูนย์สี่ห้า เจ็บก็เลยวงไว้ที่เก้าศูนย์กับสี่ห้า ใครอยาก จะมักเอาข่อยมักเก้าสี่ดอกแอดเจี๊ยบหรือว่าสี่เก้ากับพิจารณาเมืองเอาพี่น้อง นะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เอาแคปภาพ ฝากตอน เอฟ ซี เฮาเพื่อมีโชคมีหมาน้ำกัน นะเอาเห็นไหมกล้องนู้นมัน กล้องสามตัว ก็รอลุ้นไปนำกันเนาะสำหรับ เป็นของวันพุธเนาะเป็นของวันพุธที่หก กันยายน อ่าผู้ผู้คนส่งมาให้แล้วก็เลยเฮาฟ้าวเฮ็ดคลิปซะ เดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่เห็นเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณแนวทาง จาก ทุกๆท่านที่ส่งเข้ามาให้ครับอ่าทางช่อง เพื่อแบ่งปัน เอฟ ซี เฮาผู้ใดที่ติดตามอยู่ผู้ใดงบหน่อยก็เบิ่งเอาพี่น้องพิจารณาเอาเอ๊ะ ปูหายไปโดนๆกลับขึ้นมาอาจจะเข้าทั้งสี่ตัวหลายท่านหลายคนอาจจะเออลองเสี่ยงดูเนาะพี่น้องเนาะอ่าอาจจะมักนำปู หรือบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะบ่มักก็ผ่าน อ้าวเก้าศูนย์สี่ห้านะคะใครที่จะ ติดตามของปู่บุญมี จับคู่ออกมาก็เหลือเด่นๆถ้าบ่ได้เมืองหลายคู่ก็คือเก้าศูนย์กับสี่ห้า นะแต่ว่าก็มันก็มีโอกาสจะสลับ เอฟ ซี เฮากะ รอติดตามไปนำกันจะแตกไหมนะหรือจะแตกตึม สามตัวจัดไปให้ศูนย์สี่ห้านะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาพอดีแล้วนะคะ ขอให้ เอฟ ซี เฮามีโชคมีหมานำกันขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามทีมงานมหาเฮงที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะที่ คอมเมนต์ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆความคิดเห็นสำหรับ คลิปนี้สวัสดีค่ะ